อีกจักหน่อยนะ ครับ อีกหน่อยหนึ่งเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายไปลงยูทูบ
ตอนที่ยายยกดีๆ ก็บ่มา
โอ้ เสียดายจังอะ
เธอไปแล้วยายยก
แสดงว่าย้านกล้องเนี่ย
มันตัวมาอยู่
ครับ
มันตัวมาอยู่ให้มันเข้าอยู่
นี่ เอ้ย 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 ใหญ่ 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 ใหญ่
มันบ่ได้มีเป็นเบ็ดงาม
เต็ม ยายมื้อเนี้ย
ไปรถก็มาที่เดิมนี่แหละ ที่รถไป ที่รถไปก็มุ่งไป
ไงเนาะ เวลาพาเลาะไปก็
ส่วนผมบอกว่าเพื่อนยายไปส่วนประธานติดอยู่
เอาอีกแล้ว เอ๊ะ ปลาเข้ายามแลงดี นี่ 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 ของแท้ ของแท้ ของแท้
ยายอยู่บ่ได้ ว่าอยู่บ้านมัน
ของแท้
อีอ้วนว่า อีอ้วนว่า แม่ อันงวดนี้ขายรถได้หลายบาทอยู่ ว่าซั่น โอนให้ 1,000 นะ ว่าซั่น เออ บ่ได้ไปเอาที่หรอกล่ะ อยู่ในบัญชีพุ่นน่ะ จ้างเดี๋ยวแต่มันผู้เดียวแล้วเนาะ ของกินมี เอาของมีเมีย ของมีเมีย ของมี ของกิน ข้าวของข้าวของลูกไปก็เบอร์รี่นะ ขนมข้าวต้ม กาแฟ ยาสีฟันบ่ได้ซื้อเบิดปี
ตั้งแต่ค่อยตามบัตรขวาก็รูดไว้กันนะ กล่อง
เขาซื้อ เขาเอาซื้อมาเป็นแพ็คเป็นแพ็คนะ แป้งแพ็คสามนะ ยาสีฟันก็แพ็คสาม ก็จะสองเท่านี้
ให้มันไปเฮ็ดค่ะ มันมีตังค์ก็ไปยืมมาจะทิ้งทุกคนก็ไปเลย มีตังค์ที่ยืมมาทิ้ง
เดี๋ยวก็จะได้รู้เดี๋ยวอีก
ยืมเงินผม
ซื้อมาซื้ออย่าง เขาบ่ได้ให้บัตร
ได้หลายบ่เนี่ย
บ่ ยายบ่ได้ไปเลาะ
อันปลา ปลาดุก
ได้ปลาดุกสองตัวพอ
ปลาต้มน้ำแรง
ครับ
ปลาดุกสองตัว ปลาดุกสามตัว มันปลาตัวนี้ มันได้กับพี่ที่ได้เป็น
บ่ได้เป็นเรื่อง
บ่
ไอ้เดี๋ยวเขาเป็นที่ซี่กินที่สุด นั่
นไปโรงเรียนก็ไปนอนแล้วยังบ่พอเลย รอบนี้มันไปที่บ่ได้ บ่ได้
มันเดินเรื่องมาที่ไหน
บ่ อีกคนบ่ เขานี่ เขานี่มันเขาตีมัน
เขาเบิ่งยังไงก็ได้หลายเนาะ
บ่ได้ ไปนอนก่อน น้ำมันบ่ทันมาเทื่อ น้ำมันบ่ทันท่วมเทื่อ บ่ทันมาเทื่อ บ่ทันฮอดเทื่อ
ไปเมื่อไปจะดึกมันเป็นแต่ร้อยไป
ที่ก็ว่าท่านยายอุ่น
ก็มีอยู่
ของที่มีส่วนนี้ไปเลยท่านตั้งอีกหลังนั้นไปติดมาที่รถ
บ่เอา เอาไปติด
ยายเจอว่าอย่าให้
มันหลายบาทนะ เฮาบ่ฮู้นะ มันต้องไปหาเที่ยวกับเนี่ย เขาบ่ไปเที่ยวนะ
จึ๊บ
มีต่างไปเลยก็
ลูกก็ต้องหาเอาไป เพราะติดอยู่กับเด็กห้องนี่เป็นอย่างนี้ก็คือว่า
บ่ได้ไป
ขายที่ไหน ถึงได้ขายที่ไหน
อื้อหือ
เอาได้กันมาข้างนอกเนาะ
ได้กันอยู่ครับ แต่ว่าได้เท่ายายดอก <laughs> เนี่ย
ยายได้หลายตัวติ เนื่องจากว่ายายอ้อยอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวบางเนี่ยบ่มีใครมา
บ่
เลยมาเข้าอยู่คนเดียว
ดวงนี้ก็เท่าก่อนเลยนะ
เอาไปได้จากตัวไหนเจ้า
เขากินหมูไปนะ ผู้เฒ่าจะไปตัวก่อนไป แต่ก็มันมาไป แต่ก็มันมา อันพอได้ ท่านจะเที่ยวที่ว่าที่ ท่านจะไปละ ไปมาก็กินบ่ยาก เอามาให้เขากินก็ตัวให้เขาบ้าง ทำข้างตัวที่มีวางมีตาพอเขาจริงๆ แค่นิดน้อย คุณนายยังเลย
พี่น้องเขามีกินเลย เขาก็ไปกินเรื่องใส่
มีแต่บูดหายากก็นะ มันก็รอบบ้างๆ มันหายาก
ไปอีกตามขายค่อยวาง ค่อยว่าบ่ บ่ใช่ ก็คือเงินเดือนอีก 20 บาท
อันว่าอันอยู่นาป้าที่กินก็หลาย ค่อยก็มันก็เป็นคน ค่อยบอกที่เดือนค่อยตั้งอยู่ข้างหลัง
ค่อยเดือนที่เดือนนี้ ที่ติดบ่เดือดร้อน
ได้ลักลักลัก
มื้อนั้นอันหญิงนะมารุ่นเดียวกับอยากจะทายนะครับ ว่าติดกับแม่ แม่เอาไปอันนี้ นี่บ่ติด
เขาเอิ้นห้วยโป่งทุ่งหญ้าแถวนา สนามนี่นั่น เขาเอิ้นว่าจั่งใด เอิ้นหยัง เอิ้นห้วยกระตือ
เอามันไปกระตือเนี่ย
เอิ้นห้วยกระตือ
ลูกหน้าพระสมบัติท่านก็นี่ หญิงนะว่าจะห้างดำให้อีกเหรอ ห้างดำมันจุ่มนะ
นี่ไปดำๆ นี่
ตรงใดทางเหนือหั่นติ ไอ้ทางใต้บ่ติ อันที่เขาว่าได้อันปลาหลายๆ นะ ไปยกยอได้ปลาหลายๆ นะ ไปเห็นแล้ว เขาตกเบ็ดอยู่ทางพุ้นน่ะ ทางนึงเนี่ย ทางขวา
คนออกมาเป็นแถว
คนหลายจัง
เป็นแถว
ไปบ้านห้วยโป่ง บ้านเพิ่น อยากเก็บ เอาไปเก็บนกมาขึ้นอยู่ที่นี่ ที่จะไปกิน มันนั่นเป็นผู้เฒ่าก็เอาเนื้อมาวาง วางเขาได้ยก มันเป็นแบบมัน
แต่ที่มันปีกายนี่เป็นปลา เป็นผู้เฒ่า
ปลา
ปลาจากปูน
ไปได้มือละกระติก
เพราะว่าคนมาติดเป็นมีแต่ปลา มันก็ปลาถ้วยใกล้นี้ ค่อยไปปลูกผักมาเมื่อใดบ่ ไม่ได้ไปตอนบ่ายที่เขาก็
ได้ 12 ตัวเต็มอันนี้พอดี
จะปลาปาก
ปีกาย
ก็มัน
12 ตัวเต็มติก
แล้วก็ผู้ติดคนตาที่เจ้าได้ปลา ที่สุรศักดิ์ก็ปลูกให้น้ำมันจะติด
ไม่ได้ต้องไปติดแล้วนะ ปีกาย ลูกดีดีปีกาย
ก็ติดอยู่อันเตียงนั่นอยู่ได้ก็ประมาณนี้ว่าที่ลอยมา ถ้าก็ติดอยู่นะ
เอ้ย น้องกินหน้าก็โทรไปถาม ต้องไปบ่มี
ยายกินลาเขาก็ปล่อยให้ติดมือ เขาก็ไป ไปมาไปได้กัน
สลัดเนี่ยที่
เป็นเนาะ เป็นป้ากันนี่ เขาก็ห้อยมันก็เข้าเลยแล้วเนาะ เขาก็มาตี เขาก็ได้เป็นตี เขาก็ไปท่าไม้แยกที่ท่าน เพราะว่าท่าเจ้าของ เพราะว่าท่าใครท่านั้น เขาติดที่เขาติดเขาติดหายห้ามไม่ติด
ทางนี้ไม่อีกเลย
เขาจะทางเป็น
ปีกออกมาน้ำเกี่ยวออกมาน้ำ
การนี้เป็นเที่ยวมากนะที่ว่าติดจ้านะถ้าติดจ้า
ไปทางเป็นยังไง บ่มีให้ติดเที่ยวกัน
โทรศัพท์ติดน้ำกว่าไหลลงไปกว่า ยังเหนือนะ ยังใต้อยู่เหนือนะ
โอ้ย บ่หันนี้ก็เอาใส่ถุง
ไหลเอาใส่กระเป๋าเสื้อรอ
ใส่
ใส่กระเป๋าเสื้อรอปลาอยู่เบ็ด เราเล่นปลา ปลาตะเพียนใหญ่นะ มันไหลลงน้ำ ไหลลงน้ำ เราค่อยงมออกบ่เห็นมันนะ มันลึกเด้ ค่อยตีนเนาะ แก้โตทิ่มกัน โตทิ่มเนาะ โทรศัพท์ยังเนี่ย มันกระสุนมันบ่เข้าน้ำ บ่เข้า มันคาชิดมันเนาะ เออ ค่อยกะขี้แกะ เขาว่าขี้แกะ มีค่าแกะ ไปเที่ยว
<laughs>
นี่แหละ เขาที่หักมันหลายอย่าง
เอาหามาปานนั้นก็ค่อยคัน
คันก็บ่ได้
คันค่อยที่ไปบ้านตู้เย็นที่เนี่ย แต่เขาก็ลอกไปลอกมา ก็เดี๋ยวน้ำมันที่นะ เดี๋ยวเด่นไม่ได้ มันนี่มันเห็นอื่นยัง
ก็บ่มีลอกกัน บ่ก็บ่ลอก
บ่หั่นล่ะ
เอาลูกหมูเขาไปลอก มันก็ได้ติดเป็นคำ ใจหักเอาเบิดอุปกรณ์
ลองมือว่าค่อยเฮ็ดหยัง แล้วก็คุยคุยคุยนอนเล่นโทรศัพท์ ยายดาว่าจะเฮ็ดหยัง นอน จะหลับนี่ จะหลับไหนมันบ้านมัน
นั่นอยู่นะ มาหลับอยู่นะ
มักนอนเลยอยู่นะ
ฟังหน้าคนเดียว
โอเค เดี๋ยวผมไปเด้อ เด้อครับยาย
ไปไปไป
ขอบคุณหลายๆ เด้อ